นอกจากจะเป็นนางเอกในจอแล้วครับชีวิตจริงต้องบอกเลยครับว่าเป็นนางเอกเช่นกันครับสำหรับขวัญ อุษามณีครับที่ล่าสุดเจ้าตัวพร้อมทีมงานเนี่ยลงพื้นที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่สาธารณะให้ฟรีเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเริ่มต้นที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสมุทรปราการเป็นที่แรกครับตามมาด้วยชุมชนเกาะเลิ้งสัมพันธ์นะครับซอยอ่อนนุช 66 แล้วก็สถานสงเคราะห์บ้านเด็กอ่อนพญาไทอำเภอปากเกร็ดครับโดยเจ้าตัวเผยว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างวิกฤตนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีสติและขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาลทุกคนที่ทำหน้าที่อย่างหนักในช่วงเวลานี้ครับ
ฝั่งนี้เบียดเข้าไปครับเบียด คนไหม เออ อยู่ข้างหน้าไหม โอเค โอเคครับ พี่มองกล้องครับผม ครับหนึ่งสอง
เหมือน reset สถานที่ใหม่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนี้เขาก็ต้องรักษาความสะอาดกันเองด้วยค่ะสถานการณ์ปัจจุบันน่ะมันค่อนข้างที่จะวิกฤตแล้วก็เครียดนะคะแต่อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบมีสติคือสุดท้ายเราไม่มีเงินเราไม่มีอาชีพ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีวิถีของมันเราก็ต้องรู้จักการแก้ปัญหาแล้วก็อย่างเวลานี้เป็นเวลาที่เราอยู่กับตัวเองก็ขอให้มีสติทำอะไรขอให้แบบว่าเรียง mindset ใหม่ให้มันเป็นขั้นเป็นตอนเวลานี้ขอว่ามันเป็นเวลาที่มีคุณค่ามากเพราะว่าเราได้อยู่กับตัวเองอะค่ะบางอย่างเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอะไรใหม่ๆลองฝึกหาสิ่งที่ตัวเองรักแล้วทำสิ่งที่เราชอบบางทีชีวิตเราหลังจากนี้มันอาจจะ success มากกว่าตอนก่อนหน้านี้ที่เราเป็นที่เราทำอยู่ก็ได้ อยากให้พี่ๆหมอทุกๆคนศรัทธาในตัวเองเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าสิ่งที่พี่หมอทำเนี่ยคือเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นอย่างขวัญ หนึ่งในล้านที่ขวัญได้มีโอกาสพูดนะคะมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนหาทางทดแทนบุญคุณได้ยากมาก